ที่หมู่บ้านในเขตอำเภอหนึ่งของจังหวัดตาก เมื่อประมาณ50 ปีที่แล้ว ลุงผมเคยอาศัยหากินอยู่ที่นั่นเมื่อสมัยมีครอบครัวใหม่ๆ สมัยนั้นพอพระอาทิตย์ตกดินก็จะปิดบ้านเงียบไม่ออกไปไหนมาไหนกัน เพราะว่าสมัยนั้นจะมีอันตรายอยู่มากมาย ทั้งจากคนและสัตว์ร้าย พรานเมฆเป็นน้าของป้าสะใภ้ผม ซึ่งมีอาชีพหลัก คือพรานล่าเนื้อ ล่าสัตว์ หาของป่ามาขาย หรือไม่ก็แลกเป็นของกินของใช้หรือข้าวสาร ทุกๆเช้าเมียของพรานเมฆก็จะจัดเตรียมข้าวปลาห่อใส่ย่ามไว้ให้ แกก็ออกเข้าป่าเป็นกิจวัตรทุกวันทุกวันเหมือนที่ผ่านมา กว่าจะกลับเอาก็เกือบมืดค่ำของทุกวัน บางวันก็ได้ของป่าสัตว์ป่ามาพอได้ขาย บางวันก็ได้แค่พอกินพอเก็บไว้เป็นอาหาร วันนี้เมียแกได้เดินตามไปด้วย จนถึงหนองน้ำก่อนเข้าป่า พอข้ามขอนไม้มาอีกฝั่งของลำคลอง เมียแกก็แยกเดินไปหาเก็บผักบุ้งผักกระเฉดตามริมหนองน้ำ ส่วนพรานเมฆก็นั่งลงมวนยาเส้น สูบดูเมียนั่งเก็บผัก อยู่ริมหนองนั่น จนหมดมวนก็ร้องตะโกนบอกเมียว่า ข้าไปแล้วนะ รีบเก็บรีบกลับล่ะ แถวนี้มันอันตราย เมียแกก็หันมาพยักหน้า แกก็เดินแบกปืนสะพายย่าม ดิ่งเข้าป่าไปอย่างปกติ วันนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีโชคเอาซะเลย สัตว์สักตัวก็ไม่โผล่มาให้เห็น ของป่าก็ไม่เจออะไรเลย เห็นแต่หน่อไม้อยู่เรียงรายตามทางเดินที่ผ่านไป จนเกือบเที่ยง ก็ไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือมาสักอย่าง ใจคอก็ยิ่งรู้สึกไม่ค่อยจะดีเข้าไปอีก ลองเดินต่อไปอีกสักพัก ก็ไม่มีวี่แววว่าจะได้พบเจอกับอะไร สุดท้ายจึงได้ตัดสินใจหันกลับ ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือก็เอาหน่อไม้นี่ละวะ แกก็หันไปหักหน่อไม้ใหญ่ๆใส่ย่าม มาจนเต็มย่าม เดินไปบ่นไป นี่คงเป็นเพราะว่าเมียแกเดินตามมา เลยทำให้เสียฤกษ์ไปหมด นานทีปีหนก็ไม่เคยจะออกมาพร้อมกันสักที เดินมาจนถึงหนองน้ำก็เห็นเมียแกนั่งหันหลังอยู่ที่ริมหนองน้ำนั่น แกก็แปลกใจ ร้องถามว่านี่แกยังไม่กลับอีกเหรอ ไปไป กลับบ้านเถอะ วันนี้ไม่เจออะไรเลย อะไรก็ไม่ได้สักอย่างเลยกลับเร็วหน่อย พรานเมฆก็เดินข้ามขึ้นขอนไม้มาก่อน เมียแกก็ลุกเดินมาหยุดที่ขอนไม้ แต่ไม่ยอมข้าม พรานเมฆก็หันมาเรียกเมียว่าให้รีบข้ามมาสิ จะได้กลับบ้าน เหลือบไปเห็นเงาในน้ำ แต่เงานั่น มันไม่ใช่เงาของเมียแก แต่มันเป็นเงาของเสือโคร่งขนาดใหญ่ แกตกใจมาก ยกปืนขึ้นเหนี่ยวไกทันที กระสุนพุ่งเจาะเข้าที่ขาข้างขวาของเมียแก จนทรุดฮวบ ก่อนกระโจนวิ่งหนีเข้าป่าไป แกตกใจทำอะไรไม่ถูก ก่อนจะตั้งสติได้ก็ข้ามขอนไม้กลับมาดูที่ร่องรอยเลือด ตามรอยนั่นหายเข้าไปในป่า จึงได้เดินย้อนกลับไปดูตามริมหนองที่พบรอยเลือด ตรงที่เห็นเมียแกนั่งอยู่ มีรอยลากเข้าไปที่ริมป่า พอตามรอยเข้าไป แกก็แทบช็อก ร่างของเมียแกนอนตาย เนื้อหนังฉีกขาดหายไปบางส่วน ดวงตานั้นยังเบิกโพลง เหมือนกับตกใจสุดขีด พรานเมฆทรุดตัวลงนั่งน้ำตาไหลรินเอ่อ กำมือแน่นด้วยความเครียดแค้น ก่อนรวบรวมสติได้ อุ้มเอาร่างเมียกลับเข้าหมู่บ้าน ชาวบ้านที่เห็นต่างก็ตกอกตกใจถามไถ่กัน ว่าเกิดอะไรขึ้น พรานเมฆนั่งหมดเรี่ยวหมดแรงทำอะไรไม่ถูกแล้ว ปล่อยให้ชาวบ้านจัดการกับศพของเมียแก เรียบร้อยก็ช่วยกันหามไปฝังไว้ในวัด จนรวบรวมสติได้ก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับชาวบ้านฟัง ก่อนที่ชาวบ้านทุกคนสรุปเหมือนกันว่ามันเป็นเสือสมิง เพราะว่าได้กินเนื้อคนเข้าไปแล้วนั่นเอง แกอยากจะแก้แค้นไอ้เสือนั่นมาก กลับเข้าบ้านรวบรวมอาวุธของดีทุกอย่างที่แกมีจนครบ แกกับเพื่อนรักอีกสองคน คือทิดแก้วกับทิดแหล่ก็เตรียมออกไปล่าเสือนั่นทันที ท่ามกลางการห้ามเตือนจากชาวบ้าน ว่าตอนนี้มันมืดค่ำแล้ว เดี๋ยวจะมีอันตรายเกิดขึ้น มองอะไรก็ไม่ค่อยเห็น พรุ่งนี้เช้าค่อยไปละกัน พรานเมฆแกก็บอกว่าต้องตามไปฆ่ามันให้ได้ ก่อนที่มันจะหนีไปได้ไกลกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้มันบาดเจ็บที่ขา คงไปไหนไม่ได้ไกลแน่ คิดว่ายังคงพอตามรอยมันได้อยู่ ทั้งสามคนก็มาเริ่มแกะรอยกันที่คราบเลือดริมหนองน้ำ ตามรอยเท้าและรอยเลือดนั่นลึกเข้าไปในป่า ความมืดทำให้มองอะไรไม่ค่อยถนัดมากนัก แต่ยังดีที่ยังพอมีแสงจันทร์สาดส่องลงมาบ้าง ยิ่งเดินก็ยิ่งลึกและยิ่งเงียบ ไร้ซึ่งเสียงสัตว์ร้องและแมลงจนผิดสังเกตผิดวิสัย ด้วยสัญชาตญาณของพรานจึงบอกให้เพื่อนทั้งสองคนระวังตัวกันเอาไว้ให้ดีๆ พรานเมฆก็ล้วงเอาลูกกระสุนปืนลงอาคมในย่าม ส่งให้กับทิดแก้วและทิดแหล่คนละ3ลูก และบอกให้เปลี่ยนมาใช้กระสุนลงอาคมแทน ทั้งสามก็เดินต่อไปด้วยความระมัดระวัง มองไปรอบๆหาความเคลื่อนไหวผิดสังเกตไปด้วย ก่อนจะหยุดชะงักพร้อมกันกับสิ่งที่เห็นอยู่เบื้องหน้านั่น ร่างของเมียพรานเมฆยืนหันหลังอยู่ในชุดเสื้อผ้าเดิมที่ใส่ก่อนตาย ค่อยๆหันมามองทั้งสามคน พร้อมกับแสยะยิ้มด้วยใบหน้าที่สยดสยอง ร้องเรียกพี่เมฆพี่เมฆ เสียงโหยหวน พรานเมฆก็เลยส่งเสียงร้องบอกให้เพื่อนยิงเลยมันไม่ใช่คน เสียงปืนก็ดันสนั่นลั่นป่า ปังปังปัง สามนัดติดๆแทบจะพร้อมๆกัน ร่างของเมียพรานเมฆกระเด็นไปตามแรงกระสุน กลายร่างเป็นเสือโคร่ง กระโจนหนีตายหายเข้าความมืดไป พรานเมฆก็วิ่งตามไปติดๆ ส่วนทิดแก้วกับทิดแหล่ยังยืนตกใจกับสิ่งที่เห็นจนทำอะไรไม่ถูก พรานเมฆก็วิ่งตามมาจนเสือนั่นหายลับไป หันกลับมาอีกทีก็ไม่เห็นทิดแก้วกับทิดแหล่ซะแล้ว ก็เดินวนเวียนหารอยเลือดอยู่สักประเดี๋ยว ก็ได้ยินเสียงปืนดังสนั่นมาอีกด้าน คงจะเป็นทิดแก้วกับทิดแหล่เพื่อนทั้งสองคนของแก พรานเมฆก็วิ่งย้อนกลับมาที่ต้นเสียง ก็พบเข้ากับทิดแก้วนั่งเอามือกุมไหล่เลือดไหลอาบ โดยมีทิดแหล่นั่งอยู่ข้างๆ ทิดแหล่ก็ร้องบอกว่า ไอ้เสือนั่นมันกระโจนหายไปข้างหน้านั่นแล้ว พรานเมฆก็วิ่งตามไปทางที่ทิดแล่บอก มองหารอยเลือดไปด้วย มันคงจะบาดเจ็บอย่างหนัก กลายเป็นเสือลำบาก และมันต้องแก้แค้นด้วยสัญชาตญาณของสัตว์ร้าย มือซ้ายแกก็ล้วงเข้าไปในย่าม ชักเอามีดหมอออกมาถือไว้ในมือ มือขวาก็กำปืนแนบจักแร้ไว้แน่น เสียงคำรามเบาๆ ด้วยความเจ็บปวด จนได้ยินในความเงียบ พรานเมฆค่อยๆเดินย่องเข้าไปตามเสียงนั่นเบาๆ เพื่อให้แน่ใจ เพราะถ้าหากว่ายิงพลาด คงใส่กระสุนไม่ทัน คงเหลือแต่มีดที่อยู่ในมือเท่านั้น พอเข้าไปใกล้ มันคงจ้องจะรออยู่ก่อนแล้วก็พุ่งกระโจนเข้าใส่ทันที ประทะเข้ากับปืนเสียงดังสนั่น กระสุนพุ่งเจาะเข้าที่ลำคอของมัน ร่างมันกระแทกพรานเมฆ หงายหลังลอดคมเขี้ยวไปได้อย่างหวุดหวิด แต่ก็ถูกกรงเล็บตะปบเข้าที่หัวไหล่ด้านขวาจนรู้สึกเจ็บแปลบชาไปครึ่งซีก มีดในมือซ้ายก็กระหน่ำแทงไปที่ลำคอของเสือโคร่งนั่นไม่ยั้ง มันสะบัดหัวไปมาร้องคำรามด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะล้มลงนอนดิ้นอยู่ข้างๆพรานเมฆ ตัวมันใหญ่มากจริงๆ มันค่อยๆกลายร่างเป็นเมียพรานเมฆอีกครั้ง ร้องเรียกพี่เมฆพี่เมฆไม่หยุด พรานเมฆตะเกียกตะกายคลานไปที่ปืน ค่อยๆบรรจงเปลี่ยนลูกกระสุนใหม่ด้วยสีหน้าที่เครียดแค้น ก่อนยันร่างตัวเองที่อาบด้วยเลือด แผลเวอะหวะที่หัวไหล่ ลุกขึ้นถือปืนจ่อมาที่ร่างของเมีย ที่นอนอาบเลือดอยู่ไม่ต่างกัน พร้อมกับตะโกนว่า มึงฆ่าเมียกู ปัง กระสุนนัดสุดท้ายระเบิดที่หัวหายไปแถบ กลายเป็นเสือโคร่งเหมือนเดิม ดูจากรูปร่างมันแล้ว ออกจะผอมโซ คงจะเป็นเสือแก่ที่หากินลำบาก เลยต้องมาหาจับกินคน นี่ถ้าไม่จัดการมันซะก่อน คงมีคนตายอีกมากมาย แกเดินย้อนมาทางเก่าพร้อมกับร้องเรียกหาเพื่อน ทิดแก้วกับทิดแหล่ ทั้งสามคนพากันเดินออกมาจากป่า เอาในตอนสายๆอย่างทุลักทุเลด้วยอาการบาดเจ็บ ชาวบ้านที่รออยู่ด้วยความเป็นห่วง ก็ดีอกดีใจที่ทั้งสามคนนั้นปลอดภัยออกมาจากป่า และเสือนั่นถูกฆ่าตายไปเสียแล้ว